รายงานการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและคุณภาพของผู้เรียน ตามนโยบายการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 โรงเรียนชุมชนสามพร้าว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนชุมชนสามพร้าว ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีเขตบริการ 5 หมู่บ้าน ผู้บริหารสถานศึกษา ดร.พิสมัย สิมศรีพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนสามพร้าว นางจิรนันท์ ขันพิบาล รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนสามพร้าว นายสังกาด ลือดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนสามพร้าว มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 35 คน ครูผู้สอน 33 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียน ณ วันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 จำนวน 764 คน ระดับชั้นอนุบาล 193 คน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น 289 คน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย 262 คน และห้องเรียนคู่ขนาน 20 คน โรงเรียนชุมชนสามพร้าวได้ดำเนินการตามนโยบายการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 และนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดร 1 เป็นที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ผลการดำเนินงาน ดังนี้ มิติด้านผู้เรียน 7 นโยบาย นโยบายที่ 1 การพัฒนาเด็กปฐมวัย 1.1 พัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนปฐมวัย โรงเรียนชุมชนสามพร้าวได้ส่งเสริมให้ครูปฐมวัยทุกคนเข้ารับการพัฒนาตนเองตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และการเข้าร่วมการพัฒนาอบรมต่างๆ จากหน่วยงานต้นสังกัด จัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มีการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย สอนตามแนวทางสเต็มศึกษา ผลการดำเนินงาน ครูผู้สอนสามารถจัดประสบการณ์ให้กับเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับหลักสูตร ระดับพัฒนาการ และความแตกต่างระหว่างบุคคล และเด็กมีผลการประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และปัญญา มากกว่าร้อยละ 80 1.2 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย โรงเรียนชุมชนสามพร้าวได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาการจัดประสบการณ์วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย โดยการใช้กระบวนการ PDCA ในการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน ครูสามารถจัดประสบการณ์ให้กับเด็กผ่านกิจกรรมการจัดทำโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยได้ 1 ห้องเรียน 1 โครงงาน และโรงเรียนชุมชนสามพร้าวผ่านการประเมิน ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย นโยบายที่ 2 การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนชุมชนสามพร้าวได้กำหนดนโยบาย วางแผนการทำงาน มีการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้น วิเคราะห์และจัดทำข้อมูลนักเรียนที่มีปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นรายบุคคล แล้วจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพระดับโรงเรียน แผนพัฒนาคุณภาพรายบุคคล เพื่อส่งเสริมนักเรียนเป็นรายบุคคลตามสภาพปัญหา ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ร้อยละ 80 สามารถอ่านออกเขียนได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล และสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ที่มีผลการอ่านการเขียนในระดับปรับปรุง มีพัฒนาการเพิ่มขึ้นในระดับดีร้อยละ 60 นโยบายที่ 3 การคิดคำนวณ โรงเรียนชุมชนสามพร้าว ขับเคลื่อนโดยเน้นทักษะการคิดและการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้คิดคำนวณอย่างรวดเร็ว ถูกต้อง แม่นยำ และกระตุ้นให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนคณิตศาสตร์ โดยการจัดโครงการและการจัดกิจกรรมต่างๆ ผลการดำเนินงาน นักเรียนโรงเรียนชุมชนสามพร้าว มีทักษะการคิดคำนวณเลขได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้อง แม่นยำ ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างถูกต้องเหมาะสมตามระดับชั้น นโยบายที่ 4 การส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนชุมชนสามพร้าวได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้สาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ให้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ และออกแบบการเรียนรู้ตามบริบท ความต้องการ ความเหมาะสม และความพร้อมของสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน ครูทุกคนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ตามแนวทาง Active Learning และนักเรียนมีทักษะด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมทุกระดับชั้น นโยบายที่ 5 การส่งเสริมและพัฒนาลูกเสือในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนสามพร้าว ได้ส่งเสริมและพัฒนาลูกเสือในสถานศึกษา โดยสนับสนุนครูและบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือ ตามที่หน่วยงานจัดอบรมขึ้น เพื่อให้มีคุณวุฒิทางลูกเสือ รวมถึงมีความรู้ความเข้าใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือมากยิ่งขึ้น มีการจัดตั้งกองลูกเสือโรงเรียน พร้อมจัดการเรียนการสอน เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทางกาย สติปัญญา จิตใจ และศีลธรรม ให้เป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบ และช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคี มีความเจริญก้าวหน้า มีทักษะชีวิตและจิตสาธารณะ นโยบายที่ 6 การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนชุมชนสามพร้าว ได้วางแผนการดำเนินงานและดำเนินการตามแผนงานที่กำหนด ผลการดำเนินงาน โรงเรียนชุมชนสามพร้าว ผ่านการประเมินอัตลักษณ์ 29 ประการ สู่การเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์อย่างยั่งยืน และเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ นโยบายที่ 7 1 ดนตรี 1 กีฬา 1 อาชีพ โรงเรียนชุมชนสามพร้าว ได้ส่งเสริมการจัดการศึกษา ที่เน้นพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีนาฏศิลป์ ทักษะด้านกีฬา และทักษะทางอาชีพของผู้เรียน โดยจัดทำแผนงาน โครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี ผลการดำเนินงาน นักเรียนเกิดทักษะทางด้านดนตรีพื้นบ้านและนาฏศิลป์ สามารถแสดงความสามารถได้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เกิดการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬา มีร่างกาย จิตใจ และสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ และเกิดทักษะทางด้านอาชีพ สามารถสร้างผลิตภัณฑ์และต่อยอดไปยังการสร้างอาชีพได้ มิติด้านครู 2 นโยบาย นโยบายที่ 8 การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนชุมชนสามพร้าว มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียน มุ่งให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ โดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก ผลการดำเนินงาน ครูทุกคนจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก ทำให้นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ ชิ้นงาน ผลงาน นวัตกรรม โดยการลงมือปฏิบัติจริงได้ นโยบายที่ 9 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผู้บริหาร ครูวิชาการ และครูที่เกี่ยวข้อง นำผลการทดสอบรายบุคคล ระดับโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง มาวิเคราะห์วางแผนเพื่อร่วมกันกำหนดกลยุทธ์ แผนพัฒนาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน นักเรียนโรงเรียนชุมชนสามพร้าวมากกว่าร้อยละ 80 มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละ 3 โดยวัดจากผลการทดสอบปลายภาค มิติด้านบริหารจัดการ 7 นโยบาย นโยบายที่ 10 การประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนชุมชนสามพร้าว มีระบบการประกันคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีความพร้อมรับการประเมินคุณภาพภายนอก และได้รับการรับรองในการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศ. นโยบายที่ 11 หลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย โรงเรียนชุมชนสามพร้าว มีหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบันและทันสมัย โดยมีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยที่เน้นการเรียนผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม สภาพแวดล้อม และความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มีการวางแผนการสอนและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และมีการนิเทศอย่างเป็นระบบ นโยบายที่ 12 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย โรงเรียนชุมชนสามพร้าว วางแผนการดำเนินงานจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง และตรงตามสภาพปัญหา ทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิตให้รอดพ้นจากวิกฤต นโยบายที่ 13 การศึกษาพิเศษเรียนรวม ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรโรงเรียนชุมชนสามพร้าว ร่วมกันวางแผนและพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาเด็กพิเศษเรียนรวมอย่างมีคุณภาพ ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ผลการดำเนินงาน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้คัดกรอง มีความเข้าใจ และสามารถวางแผนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนเด็กพิเศษเรียนรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ทุกคน ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล โดยที่ครูสามารถวางแผนและออกแบบการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้เด็กพิเศษเรียนรวมได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ และสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคล นโยบายที่ 14 เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนชุมชนสามพร้าว ได้ประชุมวางแผนการดำเนินงานโครงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ธนาคารโรงเรียน ผลการดำเนินงาน นักเรียนสามารถเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ธนาคารโรงเรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรภายในสถานศึกษา ระหว่างสถานศึกษากับครอบครัว ชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง นโยบายที่ 15 โรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม โรงเรียนชุมชนสามพร้าวได้วิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน และศึกษาแนวทางดำเนินงานตามที่เขตพื้นที่การศึกษากำหนด วางแผนกำหนดแนวทาง และได้ดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีสภาพภูมิทัศน์ที่สวยงาม มีความสะอาดและเป็นระเบียบ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีพัฒนาการทุกด้าน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน นโยบายที่ 16 การบริหารกลุ่มโรงเรียน โรงเรียนชุมชนสามพร้าวได้จัดประชุมคณะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อแต่งตั้งและมอบหมายหน้าที่ มีการประชุมวางแผนขอบข่ายภารกิจของแต่ละฝ่าย ตลอดจนกำกับ ติดตาม ประเมินผล สรุปผล และจัดทำรายงานการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน ผู้บริหารและคณะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานด้านต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสรุปผลและจัดทำรายงานผลการดำเนินงานได้ โรงเรียนชุมชนสามพร้าว ได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยการขับเคลื่อนดำเนินงาน 3 มิติ 16 นโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 เพื่อส่งผลในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป ตามวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดร 1 เป็นที่ 1